อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นถนนทางลงสะพานกรุงเทพมาจาก ฝั่งฝั่งธน เขาเขียนว่าสวน สิบห้านาที อยู่ใต้สะพานกรุงเทพ ตอนแรกอเล็กคิดว่าเขาให้นั่งแค่สิบห้านาทีเจ้าหน้าที่บอกว่า นั่งนานเท่าไหร่ก็ได้เพลินเลยอเล็ก <laughs> นี่แหละครับ สถานที่นั่งจิบกาแฟ ที่ใหม่ของอเล็ก <laughs> เดี๋ยวอเล็กจะพาเข้าไปชมนะครับ โอเคครับ นี่ดู สวนสิบห้านาที ริม เอ่อแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> เมื่อกี้อเล็กไม่แน่ใจว่ากดอัดมาเปล่าตั้งแต่ทางเข้าแล้วเนี่ยเขาทำเป็น มีบ่อปลา เนี่ยตรงนู้นตรงนู้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ทำดีขึ้นสวย น่านั่งตรงนี้ก็น่านั่งนะ แต่อเล็กจะเดินไปริมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อน ไปดูเนี่ยมีคนมาตกปลาด้วยครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนทางเข้ามาอเล็กกดอัดเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> เออเดี๋ยวนี้ทำอะไร พลาด ตลอดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อัดได้แค่ไหนก็แค่นั้น ทำดีขึ้นเลยอ่ะ เนี่ยจะมีคนมาตกปลาด้วยเนี่ย ตอนก็มีมีที่นั่งนะตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ไม่มีที่นั่งแล้ว เราก็ปรับปรุงใหม่ นี่ก็เป็นสะพานกรุงเทพ ไม่ค่อยได้ออก มา พักผ่อนหย่อนใจกับเขาหรอกครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นวันนี้แหละครับ นี่สะพานกรุงเทพใหม่สะพานกรุงเทพเก่า วันนี้น้ำใสใช่ เขามาตกปลา ฝั่งนู้นก็ เป็นคลองสาน เจริญนคร เขามีเขามี เอ่อปุ๋ยหมักใบไม้แห้งด้วย เนี่ยครับปุ๋ยหมัก โอ้มีต้นไม้ขึ้น ก็ดีนะเนี่ย เอาใบไม้มาทำปุ๋ยที่บ้านเล็กเยอะเลยใบไม้ เยอะจนไม่รู้ ไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้ว ก็ทยอยไปทิ้งบ้างนะครับ แต่ก็เสียดายนะ นี่กำลังคิดโครงการอยู่ <laughs> ว่าจะเอาใบไม้ เออ มาทำเป็นปุ๋ย หมัก ให้เป็นดิน ขายแถวบ้าน ขายได้ครับ อเล็กเคยขาย เคยเอาดินมาขาย ดีเลย ไม่ค่อยได้ออกมานั่งนี้แล้ว วันนี้อเล็กเอากาแฟมานั่งกินด้วย <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวอเล็กไปหาที่นั่งก่อน ไปนั่งจิบกาแฟ เช็ค เช็คกันบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วก็นั่งดู เฟซบุ๊ก เนี่ยแหละครับ เปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่ก็ดีเหมือนกัน อเล็กอะ ส่วนมากแล้วจะอยู่กับบ้านไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขาหรอกครับ ดอกไม้สวยๆ ก็เย็นดี อืม อย่านั่งตรงนี้แหละ เออ เอ้ย ได้ที่นั่งแล้ว อเล็กได้มุมแล้วครับ เตรียมกาแฟมาด้วย <laughs> ปกติเนี่ยทำอะไรเสร็จจะรีบกลับบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มาจิบกาแฟนอกบ้านบ้าง เห็นข้างบนไหมครับเนี่ย สะพานกรุงเทพใหม่ ทำซะสูงเลย เก่งนะ วิศวะเราเก่งมากเลย อยู่มาหลายปีแล้วเนี่ยสะพานเนี่ย วันนี้อากาศดีด้วยนะครับเนี่ย วันนี้อากาศเย็น เห็นต่างจังหวัดก็เย็นเหมือนกันนะครับ อเล็กอยู่กรุงเทพ วันนี้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็ขึ้น ขึ้นดี น้ำใส ขยะไม่ค่อยจะมีแล้วครับ ตอนนี้ ทางกรุงเทพมหานครนี่เอาเรือเก็บทุกเช้าทุก ทุกวันแหละครับ สะอาด ตอนนี้สวนเขาก็ดูแลดีเลย อเล็กก็นั่งริม ริมบ่อบัว เดี๋ยวไว้จะชวนพี่ชายมานั่ง วันนี้อเล็กลองมา มา มาพิสูจน์ก่อน มาลองดูว่า โอเคไหม เนี่ยอเล็กเอามอเตอร์ไซค์จอดไว้ด้านหน้ามันจะมีที่จอดครับ สะดวก อยู่กรุงเทพใช้มอเตอร์ไซค์นี่เดินทางสะดวกครับ ดีเหมือนกัน เปลี่ยนบรรยากาศมากินกาแฟนอกบ้านบ้าง ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมด้วย ก็มา ตกปลากัน เห็นเด็กเขายิ้มแย้มแจ่มใส ช่วงปิดเทอมนะ เรียนกันทุกๆวัน พอได้ปิดเทอมก็มีความสุขกัน ก็จะได้เลื่อนชั้นกันละ ก็โอเคนะครับ ไว้ ไว้ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าอเล็กจะลอง จะลองชวนพี่ชายมานั่งจิบกาแฟกัน ลมเย็นดีครับ <laughs> สวนอะไรนะอเล็กลืมละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะออกไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่รู้ว่า อเล็กกดอัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคนะครับ โชคดีนะครับ ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน บ๊ายบาย เยี่ยม <laughs>